เกม Undawn ครับ ก็วันนี้จะไปทำเควสอาสาสมัครนะ ก็น่าจะไปที่ค่ายเรดวูดนะครับ ไปอ่าให้ยาคนไข้ วันนี้จะเป็นแพทย์หนึ่งวัน <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ต้องวิ่งไปก่อน มีรถครับแต่ขับรถไม่เป็น <laughs> ไป เอ๊ะอยู่ตรงไหนวะ จุดมาไปไหนเนี่ย อ๋อ น่าจะอยู่ตรง ตรงจุดคนไข้แน่ๆเลยคนพยาไอจุดพยาบาลคนไข้ เฮ้ย อยู่ๆก็หิวขึ้นมา <laughs> ท้องร้องเลย กินก่อนกินก่อน กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ ดีนะครับของกินไม่เยอะ อ๋อ นี่ไงคนไข้ อ่า พูดคุยใส่ยาให้ เควสต่อไปฉีดสารละลายธาตุอาหารให้ผู้ป่วยที่สอง นี่ไง อ่ะโอเค หายไวๆนะ <laughs> และอีกคนหนึ่งคืออะไร เตือนให้คนไข้กินยา โอเค แล้วก็อะไรอะตามหาพยาบาล อ้าว พยาบาลไปไหนอะ กระโดดตรงนี้ <laughs> พยาบาลหายครับ ดูมีอะไรไหม มีอะไรให้เราช่วยไหม อันนี้กฎธรรมดาครับ กฎของการอยู่ค่าย เอ๊ะ พยาบาลอยู่ไหน เฮ้ย อยู่นอกค่ายเหรอ อุ้ย ถ้าอยู่นอกค่ายนี่อันตรายเนี่ย ต้องรีบไปช่วยเลย เอ้า อยู่ๆก็มืดเฉย เก็บของก่อน อย่าบอกนะว่าโดนซอมบี้ ซอมบี้รุมเหรอ ต้องออกมาทำไมคนเดียวเนี่ย อีกสามสิบกว่าเมตร มีดพอไหม เอ้าไม่ใช่ตรงนี้คืออะไรอะกำจัดซอมบี้ห้าตัวออกมาเลยมา โอ้ยทำไมไม่โดนเลยวะ <laughs> เป็นคนบังคับเกมแบบนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยนี่เลย <laughs> ไม่ค่อยถนัดเลย เอามา อ๋อนั่นไงพยาบาล เดี๋ยวนะเดี๋ยวฆ่าซอมบี้ก่อน เฮ้ยห้าตัวอะไรหกตัว อุ้ยหมาสะดุ้ง <laughs> อ๋อมาตรงนี้ก็ อือ ตัวนึง อีกตัวนึงอีกอื้อหือ เข้าไปคุยสิ โอ้คุณพระมันน่ากลัวมาก ฉันดีใจที่คุณไม่เป็นไรคนอะไรเนี่ย เราต้องการใครสักคนมาดูแลคนไข้ แต่คุณช่วยชีวิตฉันไว้อะไรเนี่ยมีของพิเศษให้นิดหน่อยอ่ะโอเคก็ดี อ่ะแค่นี้เสร็จแล้วเหรอ เควส แล้วนางไปไหนแล้วล่ะวาร์ปไปเลย โอเคเป็น เควส สั้นๆนะครับที่มาช่วยเหลือนางพยาบาลเนาะ แต่แล้วก็คราวหลังอย่าออกมาคนเดียวล่ะอันตรายข้างนอกซอมบี้เยอะ ถ้าออกมาก็พกปืนไว้ด้วยแล้วกันนะ เพื่อความปลอดภัย ของตัว ท่านเองนะครับ อันอะไรอ่ะ เอ้าบริเวณนี้มีฝนฟ้า มีพายุฝนฟ้าคะนอง เฮ้ย เดี๋ยวเราไปหาที่หลบฝนก่อน กลัวฟ้ามันจะผ่าตรงเราจังเลย ไม่แน่ใจว่าถ้าฟ้าผ่าเราก็คือตายเลยป่ะนะ <laughs> ยังไม่เคย โดนฟ้าผ่านะครับในเกมนะ หลบก่อนหลบก่อน อุ้ยโห ฟ้าไม่ผ่าตรงหน้าเลย <laughs> เข้าหลบตรงกระท่อมก่อนครับกระท่อมเอ่อศาลาศาลาร้างเนาะ ก็ไม่ร้างมีคนศาลาพักข้างทางอุ้ยหมี ยังตามกูมาอีกเหรอ เฮ้ยนี่เก็บเนื้อมันเลย <laughs> โอเคครับ เควสนี้ ผ่านแล้วนะ